တနံၤညါလဲၤဟးလၢห้วยห้อมเนาะ งานกาแฟเนาะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย ทุกคน วันนี้เรามางานกาแฟเนาะ บ้านตำบลห้วยห้อมนะครับ อำเภอแม่ลาน้อยนะครับ รถนักแต๊นักว่าเนาะ นับบ่ไหว หลายร้อยคันเลยนี่ คืนนี้เจอกันที่นี่นะครับ เจอกันที่นี่ เจอกันที่นี่ <laughs> เจอกันที่นี่ <laughs> วันนี้มาหลายคน ไม่อยากเปิดเผยหน้าตาเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบาย โคซาชาเนี่ย หัวเจะเลย หัวเจะ โคซาชาหัวเจะ นี่แฟนเพลงท่านนะครับ เขาไม่อยากเปิดเผยหน้าเนาะ เดี๋ยวจะผิดกฎหมาย นี่ เดินพอเรามาแล้ว
ฮะ เลยนะ
ครับ ดูบรรยากาศครับ งานห้วยห้อมทุกปี งานของดีตำบลห้วยห้อม กาแฟ กาแฟพระราชทานของพ่อหลวงของเรานะครับ มาดูบรรยากาศคนเยอะมากเลยครับ นี่ อันนี้ข้างนอกครับ โอ้ โอ้ ศิลปินก็มา ไม่มีกางเกง ไม่มีเสื้อผ้าเลย ศิลปินก็มา นี่ ศิลปิน ศิลปินผู้ยากไร้ อันนี้คุณครู
มา มา มา
ครูชอตื้อ คุณครูชอตื้อเนาะ
ข้าวเหนียวส้มตำครับ ไก่ทอดครับ
ပှၤကညီရၣ်ဘူၣ်ရၣ်ပဲနီၤ.
ดูบรรยากาศตอนกลางคืนเนาะ นะครับ ห้วยห้อม
เราไว้จี้เหรอ
ฮะ
น่าให้กันละโอ้ใช่ปะ
มันจะเปอ ไอ้สักแค่แย่วันแล้วอมก่อยให้
นี่จะให้กูเนี่ยก็ชุรีกันละ
ดิสิลีเนี่ยกูเนี่ย นู่นเลยปลามึงไง
โอ้ปลาให้มึงก็จะปฏิละ
ก่อนมาพรามนั่นน่ะ อ๋อ
แล้วก็จะแก้ปอนักคือควายเนี่ย
อ๋อปอนักเขีย โอ้เลยแล้วแค่โอ้หรอ นี่ขอสวัสดีครับ ท่านเลขานะครับ ท่านเลขา อบต. วันนี้ผม บรรยากาศ ดูครับ ดูครับบรรยากาศครับ ดูบรรยากาศครับ
สนามบินก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ 3 ที่ 4 แล้วนะครับ
ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศมวย มวย
ท่านนายกนะครับ ท่านนายก
วันนี้เรามาดูมวยด้วยเนาะ ของดีตำบลห้วยห้อม เทศกาลกาแฟเนาะ ครับ ดูบรรยากาศครับ มวยเนาะ ไอ้ชายา ไอ้ชายา นี่ไอ้ชายา นักตะกร้อ นักตะกร้อรุ่นใหม่ แชมป์ตลอด
45 ปี
สนาม โอ้
น่าดูแชมป์ก่อน
จับด้วย จับด้วย จับด้วย
ไม่ใช่ผม
นี่ นี่
ดีเซลน้อยนี่ไม่ธรรมดา
อ๋อ
เป็นมวยหนุ่มนะครับ
สปอตไลท์ส่องต่อกันประมาณนี้ไป
นี่ นี่
สวัสดีครับ ที่ว่าจะช่วยมางานชิมกาแฟห้วยห้อมนะครับ
ครับ
โอ้ย สุดยอดเลย
ขอบคุณนะ ขอบคุณแฟนเพลงเยอะๆ มากเลย
อย่าลืมติดตาม ได้กันนะ เขาบอกสักพี่น้องติดตามช่องของเจ้าจุ้ยวอ
จุ๊ย เตหน่ากู
จุ๊ย เตหน่ากู พี่น้องติดตามวอ
ครับผม ครับ
ติดตาม
ไม่มีทีมงานทางนายก ทางพ่อหลวงนะครับ เราก็ไม่ได้รับชมมวยดีๆ สนุกๆ ในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ทาง อบต. ห้วยห้อม นี่ครับ ลีลาการไหว้ครู
มาเนี่ย ได้คนไหนไปเยอะนะ ได้ไปเยอะ
มุมแดง
ท่านเลขา
กับแกล้มครับ
บรรยากาศครับ งานกาแฟเนาะ ตำบลห้วยห้อม นี่ แฟนหมัด แฟนมวย
ของพันป่ายิมนะครับ ของนักมวยดังของเรานะครับ
มาแล้วครับ
แรกนะครับที่มีการน็อกกันของยกคู่ที่สองนะครับ ต่อจากมวยหญิง เป็นปกติครับ เป็นปกติของเวทีมวย
แฟนหมัดแฟนมวยบนเวที งานกาแฟเนาะ ตำบลห้วยห้อม ของดีงานกาแฟตำบลห้วยห้อม ดูครับ ดูบรรยากาศครับ
คงจะไปแก้มือที่งานพริกกะเหรี่ยงแน่นอนเลยนะครับ ก็ไปตามชมได้ว่าดีเซลน้อยจะไปแก้มือได้ไหมที่งานพริกกะเหรี่ยงที่สบเมยนะครับ งานบ้านเรามี
จอที่ทอนะเดบลอ อเดบลอ ลืมแม่ลาน้อย